สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราเอา slide bar มาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น slide bar ขนาด สิบสอง มิลนะครับ สอง มิล สิบสอง มิล ความยาว ความยาวตัวบาร์ ยาวทั้งหมด ตัวนี้ เจ็ดสิบ เซน นะครับ เจ็ดสิบจุดสาม นะครับ เจ็ดสิบจุดสาม เป็นชุดนะครับ ตัวนี้เรามาเป็นชุด ชุดเป็นคู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือต้องใช้เป็นคู่เป็นชุด ตัวนี้นะครับ สไลด์ สไลด์ให้ความนิ่งนะครับ ความนิ่งแบบนี้นะครับ แขวนก็ได้นะครับ ตะแคงก็ดีนะครับ ตรง กดก็ดีนะครับ ได้หมดนะครับ ตัวนี้ เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ มีสั่งหลายร้านนะครับ หลายที่ แล้วก็จากจีนก็มีนะครับ ตรงนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับ ชุดหนึ่ง อยู่ที่ชุดหนึ่งของต่างประเทศก็ถ้าใช้เวลาสั่งเป็นเดือนก็อยู่ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทรวมค่าส่งก็อยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ แล้วก็ถ้าในเมืองไทยก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ หน้าเว็บเราก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ท่านก็เลือกเอานะครับ ต้องการด่วนก็สั่งที่เว็บเรา ของ นักประดิษฐ์ นักประสิทธิ์นะครับ ถ้า ไม่ด่วนก็สั่ง จากต่างประเทศนะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัว ตัวนี้ สิบสอง มิลนะครับ ยาว เจ็ดสิบ แล้วก็ตัวนี้ยาว สี่ เซน อันนี้ สี่ เซนนะครับ สี่เซนคูณสี่เซน แล้วก็ความหนา สาม เซน อ่า สอง สองจุดเจ็ด เซนนะครับ มีร่องให้นะครับ มีลูกปืนอยู่ เจ็ด เม็ดนะครับ เจ็ด เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวนะครับ เจ็ด เม็ด สี่ แถว เวลาใส่เราก็ดูด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้รับน้ำหนักด้านไหนมากกว่านะครับ ตัวนี้แถวบน ตัวนี้ กลางล่าง แล้วก็ค่อนไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า แต่ละเม็ดแต่ละลูกไม่เหมือนกันนะครับ พอด้านที่จะจับมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูให้ความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าตัวพลาสติกตัวนี้เหมือนผ่ามานะครับ ผ่ามาเพื่อใส่นะครับ จริงๆมันจะเป็นแบบกลมนะครับ แบบรอบ แต่ตรงนี้ใส่ครึ่งนะครับ เพราะบาร์ตัวนี้จะเป็นบาร์อลูมิเนียม แล้วก็ต่อยึดติดกับบาร์ บาร์กลมตรงกลางนะครับ ตัวนี้อลูมิเนียม นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งนะครับ เป็นเหล็กนะครับ นี่แม่เหล็ก นะครับ เป็นเหล็กแข็ง เหล็กไร้สนิม แต่ถ้าไม่อยู่กับน้ำมันก็น่าจะเป็นสนิมนะครับ ก็ ท่านที่สนใจก็สั่งซื้อได้ตามอัธยาศัยนะครับ จากหน้าเว็บเราราคาสูง จากหน้าเว็บอื่น ราคาพอสมควร แล้วก็ จากเว็บต่างประเทศนะครับ ก็ราคาถูกนะครับ แต่ใช้เวลานานนะครับ สั่งทิ้งเกือบเดือนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครๆนะครับ สวัสดีครับ